Doxzilla สารคดีระดับโลก ค้นพบสิ่งใหม่ๆ ทดลองดู สามสิบ วัน เจ็ดสิบเก้า บาท ที่ Doxzilla ดอท คอม
นี่คือที่ที่แรงโน้มถ่วงตีกลับนะครับ
เหนือบรรจบใต้
รามิลิงสไปเดอร์ของโคลัมเบียและอเมริกากลาง
บนสะพานระหว่างทวีปอเมริกา
ดูนี่สิครับแฝดอะ
แผ่นดินที่อุดมไปด้วยสัตว์หลากรูปทรง
ลิ้นเริ่มตวัดมดพวกนั้นขึ้นมาโอ้มันเหนียวมากเลย
และขนาด
แย่แล้วครับเกือบติดนะ โอ้ย
เมื่อสองทวีปมาปะทะกัน
ถ้าพลาดแล้วก็ถึงตายเลยนะครับเนี่ย
บนแผ่นดินแคบๆที่อเมริกากลางซึ่งเรียกกันว่าปานามา ปานามาเป็นวิมานเขตร้อนที่หลายคนคาดไม่ถึง เวลาที่คนนึกถึงปานามาสิ่งที่พวกเขานึกถึงทันทีเลยก็คือคลอง หนึ่งในความมหัศจรรย์ฝีมือมนุษย์ของโลก แต่สิ่งที่ไม่ควรมองข้ามก็คือมหัศจรรย์ธรรมชาติของปานามา เราจะไปสำรวจรอบๆคลอง และจากนั้นเราจะมุ่งหน้าลงใต้ไปไกลจากคลองและเมือง อย่างที่ที่เข้าถึงได้จากเครื่องบินเท่านั้น และในที่สุดเจฟจะไปพบกับนักล่าที่องอาจกลุ่มสุดท้ายของอเมริกากลางกลุ่มหนึ่ง
ป่าสวยมากครับแต่ว่ามันแห้งสุดๆเลย ดูใบไม้พวกนี้สิครับมันกรอบไปหมด ตามปกติแล้ว มันจะชื้นนะครับ แต่นี่แหละครับ ฤดูแล้งดูสิพูดถึงสิ่งที่กรอบในกอใบไม้ ดูหางที่หายไปสิครับหางของงูตัวอ้วนมากๆเลยด้วยเห็นไหมครับ และนั่นแหละ โอ้ให้ตายเถอะงูเหลือมสวยมากๆเลยนะครับเนี่ย ระวังหน่อยนะครับโอ้ โอ้ได้ยินได้ยินเสียงนกไหม พวกมันเหมือนบอกว่าได้โปรดได้เจฟคอวินเอางูเหลือมออกจากรังทันทีที่รักที่รัก โอเคฉันจัดการให้แล้วดูนั่นสิ พวกมันพวกมันสีแดงพวกมันคือทามารินครับดูพวกทามารินนั่นสิดูสิ ผมนึกว่านกซะอีกนะครับนั่นน่ะ พวกมันเห็นงูนี่แล้วกำลังบอกว่า เอางูไปให้พ้นนะตายแล้ว เกือบติดเข้าแล้วล่ะ โอ้โอ้โอ้แย่มากเลยครับพวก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 แกไม่ช่วยฉันเลยนะ ไม่มาช่วยกันเลยนี่นะปะโถเอ้ย เอาละ ผมจะเอามันออกมา สัญญาเลย เจ้าทามารินดูฟัสเนฟกำลังกรีดร้องเสียงดังครับเพราะว่างูชนิดนี้มักจะล่ามันแกกลัวนี่ใช่ไหม ใช่ไหมล่ะฮะ และแกอยากให้ฉันทำอะไรกับมันเนี่ย ที่ไหน ตรงไหนนะ ว่าไง ไหนทางนู้นเหรอ <laughs> งั้นก็เอาค่าป่วยการมาก่อนสิฮะ เตรียมพร้อมหรือยัง กล้วยสองผลและหนึ่งเอ่อเอ่อคือโทษทีนะที่มันแพงไปหน่อย <laughs> ช่วงนี้เงินเฟ้อนะครับ ต้องกินต้องอยู่ด้วย มันทำท่าเหมือนกับว่าขอบใจนะเจฟนายคือวีรบุรุษโถ่เอ้ยไม่เป็นไรครับเอ่อมันสวยมากเลยมันสวยแล้วก็มั่นคงด้วย ค่อนข้างที่จะ เอ่อ ทำท่าผ่อนคลายในมือของผมนี่นะครับ มันเป็นงูเหลือม เราจะพบงูชนิดนี้อาศัยอยู่ตั้งแต่เม็กซิโกไปจนถึงอาร์เจนตินาครับ และที่น่าสนใจก็คือว่า แต่ละถิ่นจะมีสีที่พิเศษแตกต่างกันด้วย มันเกือบจะเหมือนสายพันธุ์ย่อยเลยทีเดียวนะครับเนี่ยเอาละโอเคเจ้านี่มันสวยงามมากครับ ผมไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนเลยสีแทนอ่อนๆไม่ใช่สีน้ำตาลเข้มแบบพวกงูเหลือมอเมริกาใต้ มันสีอ่อนกว่าโดยที่มีสันอยู่ด้วยนะครับ มันทำให้ผมนึกถึงงูเหลือมสีรุ้งเลย และสิ่งที่เจ้านี่เหมือนกับงูหลาม กับงูเหลือมสายรุ้งก็คือว่าเจ้านี่มันสังหารเหยื่อไม่ใช่ด้วยพิษเหมือนกับงูหางกระดิ่งหรือว่าเจ้างูบอทรอปแอสเปอร์ท้องถิ่นทำนะครับ แต่ว่ามันจะใช้วิธีการรัด นั่นคือบีบมรณะนั่นเอง แล้วเวลาที่มันล่าเหยื่อ มันจะตรวจหาด้วยลิ้นก่อน เจ้านี่มีลิ้นที่แลบเข้าออกจากปากครับ ลิ้นจะตรวจหาสารเคมีร่องรอยของเคมีของเหยื่ออย่างเช่นอากาติหรือว่าทามารินตามหาอยู่นั่นเอง เอ่ออยู่นิ่งๆนะ มันจะปล่อยให้สีสันช่วยพลางตัวให้มันหายไปครับ แล้วจากนั้นมันก็จะพุ่ง แล้วก็รัดรอบเหยื่อบีบจนตายเลยจากนั้นจะกลืนไปทั้งตัวครับนี่คือขนาดใหญ่ที่สุดของงูที่อาศัยอยู่ในอเมริกากลางและในอเมริกาใต้มันคงใหญ่เป็นอันดับที่สองรองจากอนาคอนดาครับแต่มันยาวได้ถึงยี่สิบห้าฟุตและหนักหลายร้อยปอนด์เป็นงูที่สวยงามมากและมีสิ่งที่น่าสนใจที่ผมสังเกตเห็นก็คือตรงนี้เห็นไหมครับดูนี่ มันเกิดเหมือนกับเกล็ดที่ยกตั้งขึ้นเลยแต่ว่าไม่ใช่เกล็ดครับมันเป็นปรสิตหมัดนั่นเอง ซึ่งเขาได้สารแล้วก็กินเลือดของงูเป็นอาหารครับ งูนี้องอาจมากมันไม่ใช้พิษซะด้วย แต่ว่ามันใช้การรัดเหยื่อทำให้เหยื่อขยับไม่ได้ เอาเออเราปล่อยมันไปดีกว่านะครับ ตรงนี้เป็นที่ปล่อยตัวที่ดีมากเลย ถ้าเราแค่สังเกตงูผมคงไม่ต้องย้ายมันไปแต่เพราะว่าผมทำให้สถานการณ์มันวุ่นวายไปหน่อยครับผมเผยให้ธรรมรินเห็นงูงูเห็นธรรมรินผมจึงไม่อยากจะให้สัตว์มากินกันเพราะว่าผมผมก็เลยอยากจะย้ายมันไปซะหน่อย เอาละครับประมาณตรงนี้ละ เดี๋ยวผมจะปล่อยมันไป โอเคนะเพื่อน ไปเลย โอ้เห็นไหมครับเจ้านี่มันยื่นออกมาแล้วคว้าผม มันเป็นพืชที่มีหนามโอ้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 มันเกาะผมด้วย คุณต้องนับถึงสามนะครับ เอาละ เอานะ ผมนับละหนึ่ง สอง สองครึ่ง สองเศษสองส่วนสามอ้าว โอ้หวัดดีหวัดดีหวัดดีมาจากป่าดิบชื้นเลยนะเนี่ยคุณเบื่อกับมีดโกนบาดกันหรือยังครับ ถ้างั้นเข้าป่ามาเจอกับหญ้าเจ้าชู้หน่อยเป็นไง แค่เอามาติดแล้วก็ถอน ว้าวขนคุณจะติดกับมาทันทีเลยง่ายนิดเดียวเองครับ <laughs>
น่าทึ่งที่คิดว่าเจฟอยู่นอกเมืองหลวงอันวุ่นวายของปานามา ปานามาซิตี้ออกมาเพียงห้าไมล์เท่านั้น มันเป็นป่าที่ค่อนข้างใหม่ อายุเพียง แปดสิบ ปี และเป็นสิ่งเดียวที่เชื่อมระหว่างเมือง และสันปันน้ำคลองปานามา
ดูนี่สิครับ ตัวที่ปีนขึ้นต้นไม้เนี่ยให้ตายเถอะ นี่แหละครับที่ผมรักเกี่ยวกับปานามาละ ด้วยเจ้าสัตว์ที่แสนพิเศษนี่สิ ว้าว รู้ไหมว่าเจ้าสล็อตเนี่ยเจ๋งสุดๆตรงไหนครับชีวิตของมันร้อยละเก้าสิบเก้าใช้ด้วยการห้อยหัวครับ มันกินมันนอนและถ้าเป็นเพศเมียแล้วก็มันก็ให้กำเนิดแบบห้อยหัวด้วยมีสล็อตอยู่สองชนิดที่อาศัยอยู่ในปานามาครับมีพวกสามนิ้วแล้วก็เจ้านี่ครับมีสองนิ้ว อยากรู้ไหมว่าทำไมถึงเรียกว่าสล็อตสองนิ้ว ดูขาหน้าเขามาสิครับ คุณจะเห็นสองนิ้วเหมือนกับกรงเล็บห้อยจากมือของมัน พวกมันเป็นสัตว์กินพืชครับมันกินใบไม้แล้วก็อีกชนิดหนึ่งเออโอเคครับคือพวกสามนิ้วมันเลือกกินมากเลยใบไม้ที่มันชอบกินที่สุดก็คือต้นเซโคลเพียนั่นเองครับแต่ว่าสำหรับเจ้าตัวนี้แล้วมันไม่ค่อยที่จะเลือกกินสักเท่าไหร่นักสิ่งที่เป็นอาหารของมันมีมากกว่าครับเอาละตอนนี้ บ่อยครั้งที่สิ่งที่อาศัยอยู่ในขนของสล็อตสองนิ้วมันคือสาหร่ายครับ และสาหร่ายนี่ก็ไม่พบที่อื่นนอกจากบนขนของเจ้าสล็อตสองนิ้วตัวนี้แหละครับ และนอกจากนี้มันจะเป็นสัตว์ที่พิเศษมากเลยนอกจากจะมีสาหร่ายบนเส้นขนแล้วพวกมันยังเลี้ยงผีเสื้อกลางคืนที่อาศัยอยู่บนเส้นขนของมันอีกด้วยนะครับ ไม่มีที่อื่นอีกแล้ว และมันก็กินสาหร่ายมันเป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่ในระบบนิเวศอันซับซ้อนในป่าดิบชื้นเขตร้อนนี่และตัวของมันก็ยังเป็นบ้านของสัตว์ป่าและพืชอีกด้วยนะครับแหม ใจดีจริงๆเลยเนี่ย เอาละครับ สิ่งที่ผมพยายามเอ่อผมพยายามที่จะโอ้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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมจะจับมัน พลิกขึ้นมาแบบนี้ครับ สล็อต สัตว์ที่มหัศจรรย์ประหลาดแต่ว่าน่ารักมากจริงๆครับ เฮ้ไปได้แล้วที่รัก เดี๋ยวนั่นสิ นั่นแหละดีมากขึ้นไปเลยสวยงามมากจริงๆนะครับ ทุกคนที่ผ่านระบบล็อกนี่เพื่อจะล่องไปตามคลองปานามาต้องจ่ายค่าผ่านทางครับเพราะว่ามันไม่ใช่ของฟรีเป็นภารกิจราคาแพงด้วยครับ แต่ว่าราคานั้นมันก็มีความแตกต่างกันออกไป
เรือลำเล็กๆอาจจะจ่ายเพียงไม่กี่ร้อยเหรียญ แต่เรือสัมภาระลำเล็กนี้บางครั้งอาจจะต้องจ่ายเงินมากถึง หนึ่งแสนแปดหมื่น เหรียญเลยทีเดียว
แล้วตอนนี้เรากำลังลอดใต้สะพานแห่งอเมริกาครับ มันเชื่อมสองฝั่งของคลองปานามาเข้าหากันนะครับและด้านนี้ของคลองปานามาก็คือฝั่งแปซิฟิก โอเคครับแล้วมันทอดไกลกว่า ห้าสิบ ไมล์ไปยังอีกฟากหนึ่งของแอตแลนติกและสะพานนี้มีไว้เพื่อให้มนุษย์สัญจรครับ แต่ก่อนสร้างคลองปานามาเคยมีสะพานแผ่นดินอยู่ตรงนี้ด้วย ซึ่งอันที่จริงแล้วสัตว์ได้ข้ามสะพานธรรมชาติมานานหลายล้านปีแล้วนะครับจากใต้ขึ้นเหนือแล้วก็จากเหนือลงไปใต้ครับ ก่อนจะสร้างคลองปานามาบริเวณนี้ส่วนใหญ่เป็นป่าโบราณครับแต่ว่าหลังจากถูกปล่อยน้ำเข้ามาแล้ว ที่เหลือก็คือยอดเขานั่นเองครับ และวันนี้พวกมันก็คือเกาะมันทำให้เรามีโอกาสพิเศษในการสำรวจนี้โดยค้นหาสัตว์ที่น่าทึ่งโดยจะโดยสารทางเรือครับ โอ้โอ้โอ้แย่จัง นี่ผมต้องจ่ายแล้วเนี่ย
Is this, señor, es regular?
Doxzilla สารคดีระดับโลก พากย์ไทย ทดลองดู สามสิบ วัน เจ็ดสิบเก้า บาท ที่ doxzilla dot com
Bien, señor? Let's go.
ที่เกาะเสือนั้นที่จริงเป็นหมู่เกาะขนาดเล็กที่ทะเลสาบกาตุน ทะเลสาบเทียมที่ถูกสร้างขึ้นระหว่างการก่อสร้างคลองปานามาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม เกาะเหล่านี้เคยเป็นยอดเขามาก่อนที่หุบเขาจะถูกขุดให้ลึกลงไปเพื่อสร้างเป็นทะเลสาบ สัตว์ถูกแยกออกนับแต่นั้น ตอนนี้มันเป็นเขตปลอดภัยของลิง และทำให้มีโอกาสได้เห็นไพรเมทในโลกใหม่อย่างใกล้ชิด
โอเคเรามีแผนแล้วครับ มีเกาะที่น่าสนใจมากๆด้านหลังของผมนี่ มันวิเศษในการใช้เล่าเรื่องว่าสัตว์ได้เคลื่อนไหวกลับไปกลับมาในช่องแคบปานา มามานานหลายล้านปีได้ยังไงนะครับ และปัญหาเดียวก็คือมันมีลิงนะครับลิงที่ทำให้ผมรำคาญมากซะด้วย
ลิงทำให้เจฟรู้สึกรำคาญ เพราะดูเหมือนว่าไม่ว่าเขาจะไปที่ไหนพวกมันจะสร้างปัญหาให้เสมอ
นี่ปลอดปลอดปลอดออกไปนะอย่ามาเข้าใกล้ฉันนะ โอ้โห ยี่ แย่ชะมัดมาจ้องตาไม่กระพริบเอา หยุดนะหยุดหยุดสิโอเคไม่ได้ผลครับ ไปดีกว่า เห็นไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้น ผมถามคนพวกนี้ว่าเราจะไปเออไม่ครับไม่มีปัญหาคุณไปบนเกาะนี้ได้โอเคไม่เป็นไรเข้าใจมากแล้วก่อนนั้นโอเคเขาไม่เคยทำมาก่อนเลยเอานิ้วจุ่มน้ำแข็งจนกว่าจะ ผ่าตัดนะครับ อืม เฮ้ยนี่ฟังนะ ฉันไม่อยากได้อะไรจากพวกนายเลยนี่มันการแลกเปลี่ยนแบบไพรเมทต่อไพรเมทอะพวกมันมาแล้ว พวกมันช่างเออเฮ้ยดูสิลิงส่งกระเช้าต้อนรับมาด้วย อ๋อสวัสดีทุกท่านเรามีลิงสองชนิดตรงนี้ครับ ลิงดำนี่คือลิงหัวดำโคลัมเบียจากอเมริกาใต้ครับแล้วก็มีสายพันธุ์จากอเมริกากลางลิงสไปเดอร์หรือว่าลิงแมงมุมจากอเมริกากลางครับ ลิงแมงมุมสองชนิดแล้วก็มานี่ตัวหนึ่ง อยู่ตรงนี้นะโอเคเพื่อน เอ่อแล้วก็แค่ในปานามาเท่านั้นนะครับ ซึ่งมันจะเกิดเหตุการณ์ที่ลิงจากทางใต้สายพันธุ์โคลัมเบียย้ายขึ้นมาที่เหนือ แล้วเจ้าตัวนั้นอ่า เจ้าตัวนั้นครับสายพันธุ์จากอเมริกากลางย้ายลงใต้เห็นไหมครับดูนั่นสิเคียงข้างกันเลยแล้วมีลิงแมงมุมโคลัมเบียแล้วก็ลิงอเมริกากลางเป็นตัวอย่างของสิ่งที่เกิดขึ้นในแผ่นดินนี้มานานหลายล้านปีแล้วครับการแลกเปลี่ยนสายพันธุ์นั่นเอง เป็นเรื่องที่น่ามหัศจรรย์จริงๆนะครับที่เกิดขึ้นที่นี่ เป็นการแลกเปลี่ยนทางธรรมชาตินั่นเองล่ะครับ คุณเห็นเจ้านี่ไหม มันไม่ชอบที่เรามาอยู่บนเกาะนี้ เจ้าตัวที่เราดูอยู่เป็นสายพันธุ์โคลัมเบียครับมันแกร่งมากเลยมันแยกเขี้ยวมันฟาดกิ่งไม้ไปรอบๆมันพยายามจะทำให้ตัวเองยิ่งใหญ่กว่าปกติครับ ดูวิธีการแกว่งตัวของมันดูความคล่องตัวของมันซะก่อนนะครับมันทำด้วยสี่นิ้วเองไม่ใช่นิ้วโป้งนะครับแต่ว่าด้วยทั้งสี่นิ้วเลยทำไมล่ะครับเพราะว่ามันไม่มีนิ้วโป้งไงเพราะว่านิ้วโป้งจะมาขัดนั่นเองครับ และเมื่อเป็นแบบนี้ทำให้มันปีนป่ายได้อย่างคล่องแคล่วมากจริงๆ เฮ้ย หวัดดีหวัดดี ตอนนั้นไงผมมาขายคุกกี้เนตรนารีไม่รู้จะสนหรือเปล่านะเพราะว่าดูเหมือนไม่มีอะไรจะกินไม่ใช่เหรอนอกจากปลวกนะฮะ ตรงหน้าผมนี่มีลิงกลางคืนสองชนิดครับ ตัวหนึ่งด้านนี้อีกตัวหนึ่งหันไปทางคุณ น่ารักมากๆเลยครับ เอ๋พักพวก พวกมันคงจะเป็นไพรเมทขนาดเล็กที่สุดอันดับที่สองที่อาศัยอยู่ในอเมริกากลางนะครับแล้วก็เป็น หนึ่งในชนิดที่เล็กที่สุดของเขตร้อนโลกใหม่ด้วย ดูเจ้านี่สิครับ มันเหมือนกำลังบอกว่าเฮ้ยนายมาทำอะไรที่นี่ออกไปเลยนายไม่ใช่ลิงนี่เราไม่ชอบนาย อย่ามายุ่งกับเราออกไปให้พ้นเลยดอลลิส เจ้ามนุษย์นี้มาจากอีกฟากหนึ่งของเกาะไปให้พ้น พวกมันมักจะเดินทางเป็นกลุ่มเล็กๆครับมีเอ่อสองหรือว่าสี่ตัวและพวกมันก็จะ นอนในโพรงไม้ในเวลากลางวันครับ แล้วจากนั้นพอมันตื่นขึ้นมาในตอนกลางคืนพวกมันจะออกไปทำงานกันข้างนอก ถึงเวลากินแมลงแล้วนั่นคือสิ่งที่มันทำครับพวกมันจะวิ่งไปทั่วกระโดดไปตามกิ่งไม้ต่างๆไปตามต้นไม้ต่างๆครับพวกมันจะกินยางไม้กินผลไม้แล้วก็กินหนอนอ่อนกินแมลงบางทีก็กินสัตว์ตัวเล็กๆด้วยนะครับ พวกมันน่ารักมากๆเลย โชคดีนะครับที่เราได้มองเข้าไปในโลกของลิงกลางคืนซึ่งบางทีแล้วถ้าเราอยู่ที่นี่ต่อไปเราอาจจะได้เห็นอีกก็ได้แต่คงทำไม่ได้แล้วตอนนี้
มีเกาะเล็กๆอยู่ใกล้ๆ นั่นคือบ้านของทามารีนรูฟัสเนป ไพรเมทที่พบบนแผ่นดินใหญ่ก่อนหน้านี้
ดูสิครับ มันกระโดดอยู่นั่นไง ไพรเมทขนาดเล็กที่สุดในอเมริกากลาง มันคือทามารินรูฟัสเนปครับ โอ้ยตายเถอะ ดูนั่นสิครับ แฝด เจ้าพวกนั้นน่ารักไหมครับ ดูสิ ดูสิ พวกมันน่ารักมากเลยมาเกาะแม่แจเลย เวลาที่รู้สึกมั่นคง พวกมันจะลงจากหลังแม่ครับ แล้วมาที่นี่มากินกล้วย และผมก็จะเห็นไหมครับ มันโดดกลับเข้าไปเหมือนเดิมเลย แน่นอน ไพรเมทน้อยพวกนี้ได้ชื่อตามขนแผงคอสีแดงครับอาจเป็นที่มาของชื่อทามารินรูฟัสเนป
เนื่องจากทามารินเหล่านี้อาศัยอยู่ในสภาพแวดล้อมที่แปลกแยก พวกมันจึงเหมาะที่สุดสำหรับการทำวิจัย ดังนั้นจึงมีการสวมปลอกคอซึ่งเหมือนสร้อยคอเก๋ๆมากให้กับมัน
ดูพวกมันกินกล้วยสิครับ อาหารของมันร้อยละหกสิบทำจากผลไม้ร้อยละสามสิบเป็นแมลง และร้อยละสิบก็คือน้ำหวานครับ เอาละ แล้วตอนนี้พวกมันมีอายุอยู่ได้นานกว่า สิบห้า ปีครับ เจ้าพวกนี้มีชีวิตอยู่ได้ดีแม้จะมีมนุษย์นะครับ แล้วตราบเท่าที่มนุษย์ไม่กินมันหรือว่าเอามันมาเลี้ยงซะก่อน ภาพสุดท้ายนั่นไงมันลงมาแล้ว เฮ้ยที่รักทางนี้ทางนี้ เอาละหน่วยที่หนึ่งเตรียมพร้อมได้ ให้ทีม เอ เข้าประจำที่ได้ เอาละเบอร์หนึ่งผมล็อกอิน เตรียมที่จะทะยานแล้ว ช่วยพาผมไปถึงยอดไม้ได้เลย และตอนนี้เตรียมปืนใหญ่ได้แล้ว ผมกำลังจะเข้าไปถึงที่หมายแล้ว หวาดเสียวครับ สุดยอดนะครับ โอ้โหได้เห็นภาพของป่าดิบชื้นแบบที่คนส่วนใหญ่ไม่มีโอกาสจะได้เห็นนะครับ และนั่นก็ มาจากเคลนยอดไม้นั่นเอง เคลนนี้สร้างด้วยความร่วมมือระหว่างสถาบันสมิธโซเนียนกับ ยู เอ็น อี พี ครับ โครงการสภาพแวดล้อมของสหประชาชาติ และ มันก็ช่วยให้นักวิทยาศาสตร์ได้มีโอกาสหายาก ที่จะศึกษาป่าดิบชื้นอย่างสมบูรณ์แบบ ตั้งแต่ต้นมาจนถึงรากของต้นไม้เลยทีเดียวนะครับ และเคลนนี้ก็สูงถึงหนึ่งร้อยสี่สิบฟุต และยังสามารถที่จะยืดออกไปหนึ่งร้อยสี่สิบฟุต มันทำให้คุณสามารถที่จะมองเห็นรอบป่านี้ได้เลย และนี่คือส่วนของป่าซึ่งรูปแบบชีวิตร้อยละแปดสิบอาศัยอยู่ครับคือที่ที่ไพรเมทอาศัยอยู่ที่สลอธกิ้งก่าและกบจำนวนมากอาศัยอยู่บนนี้ครับ
อันที่จริงทางด้านโน้นมันคืออีกัวน่าเขียว ดูเหมือนมันกำลังกินอาหารว่างยามบ่าย ด้วยใบอ่อน หน่ออ่อนที่งอกอยู่บนยอดไม้ จากบนนั้นช่างน่าตกใจที่เห็นว่าเมืองอยู่ใกล้มาก ป่าดิบชื้นทอดเข้าไปในป่าคอนกรีตของปานามา สองโลกมาบรรจบกัน จนกระทั่งเกิดผลลัพธ์ที่บางครั้งก็ไม่ดีนัก
นี่คือแองคอนครับ องค์กรที่ไม่แสวงหาผลกำไร มันตั้งมา สิบห้า ปีแล้ว เชี่ยวชาญในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติของปานามาแห่งนี้ มันจะเข้าไปถึงชุมชนและให้การศึกษากับมนุษย์ และนอกจากนี้ยังเข้าถึงชุมชน โดยผู้ชายคนนี้อีกด้วยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โห คุณเอาตัวอะไรมาด้วยเนี่ย
ตัวควอติครับ
อ๋อตัวคอตินะ ขอดูหน่อยนะครับ นี่คือตัวคอติที่สวยงามนะครับ และนี่คือโฮเซ่ลุยส์ทำงานกับโครงการภายใต้แองคอนเรียกว่า The Green Line ครับและที่เขาทำก็คือช่วยเหลือสัตว์ป่า สัตว์ป่าที่หาทางเข้ามาในที่อยู่ของมนุษย์นั่นเองครับ เออไม่ทราบว่าเจ้าตัวคอเตนี่มันมีปัญหาอะไรหรอครับ
แม่แม่มันถูกยิงนะครับ เราเจอมันมันก็กำพร้าแล้วครับ ครับ
อ๋อเหรอครับ น่าสงสารนะครับ เขาบอกว่าเจ้าสัตว์ตัวน้อยๆนี่ ซึ่งเป็นญาติของแรคคูน
ฮัลโหล
มันกำพร้าตอนที่บังคนล่า
แป๊บ
เออโทษทีนะครับ เออมันกำพร้าตอนที่
ครับ
เออ
เอ๊ะทำมันดูครับ
ทามันดัวเหรอ
ครับครับ อะ ครับ
เขาพบทามันดัวนะครับ เออ
ครับ
เออที่นี่เหรอ
ครับ ครับ เดี๋ยวจะรีบไปครับ
โอเคโอเค
เดี๋ยวจะรีบไปครับ
โอเคครับ โอ้ ให้ตายเถอะ มาถึงแล้ว ไหนไหนอ๋อโน่นไงครับ
ทางโน้นค่ะ ทางโน้นค่ะเร็วๆเข้า
ท่าน ไหนไหนนะ นี่แหละครับ โอเค ไม่มีปัญหาครับ โอ้โหใจเย็นนะครับใจเย็นไว้
โอ้ย โอ
ใจเย็น้ไว้ครับ
ย เออ
ใจเย็นนะครับ ใจเย็น
เออ
เออเดี๋ยว
เออ
ตามมาครับตามมา
ผมมาช่วยแล้วครับเดี๋ยว
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับหุยเร็ว โอ้โห นี่ไง
นี่
นี่สิครับดู ตัวกินมดครับ ตัวกินมดนี่เองโถ่เอ้ยนึกว่าอะไร โอ้โห
เอออ๋อ
ใจเย็นนะครับเออมันตัวตัวตัวกินมดใช่ไหม
เออ เออเออ กิ เออ
ใช่ตัวกินมดครับครับตัวกินมดครับ
อ๋อค่ะ เออ
เออมันจะน่าตื่นเต้นนะครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น เมื่อเมืองของคุณอยู่ติดกับป่าดิบชื้นเก่าแก่ที่เขียวขจีครับปานามาซิตี้ล้อมรอบไปด้วยป่าดิบชื้นที่สวยงามมาก และเมื่อมันเกิดขึ้น คุณจะพบการเผชิญหน้าระหว่างคนกับสัตว์ป่าครับ และบ่อยครั้งที่ผลของการเผชิญหน้านั้นน่าเศร้ามาก สัตว์มันจะถูกสังหาร บางครั้งคนอาจจะบาดเจ็บได้ แต่ว่านี่เป็นเหตุการณ์ที่แตกต่างออกไป เพราะว่าเขาเข้ามานั่นคืองานของเขาเหรอครับ เพื่อจะช่วยเหลือสัตว์แบบนี้ที่เข้าไปในครัว เอาละครับ ดังนั้นตอนนี้คุณโอเคนะ จับเลยครับ จับเลยครับ ดูที่เขาทำสิครับ เขาจะต้อนมันแบบนั้น นั่นแหละครับ มันทำท่าป้องกันตัว
มามา
มันยกแขนขึ้นแบบนั้นเลยเห็นไหม
ไปนะครับ
มันกัดคุณไม่ได้ แต่ว่ามันตะปบคุณได้นะครับ ระวังหน่อยระวังหน่อย โอ้โห จับได้นะครับ หางของมันยาวมาก ผมจะไม่ทำอะไรมันนะ เอาละเยี่ยมรอรอรอเดี๋ยวรอเดี๋ยว นั่นละ ก็ ไม่เท่าไหร่หรอกครับ ขอบคุณมากครับ
Doxzilla สารคดีใหม่เพียบ Full เอช ดี ทดลองดู สามสิบ วัน เจ็ดสิบเก้า บาท ที่ doxzilla ดอท คอม.